เรื่องเพชรกล้า จะหมุนแล้วนะลูกนะ ให้ออกมาตรงๆแม่นๆเลยนะคะหนึ่งตุลา นะคะหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกออกเลขอะไรคะงวดที่หนึ่งร้อยสองของหนูแล้วนะคะ งวดที่หนึ่งร้อยสองของเพชรกล้าแล้วนะคะลูกนะออกอะไรคะให้ตรงๆแม่นๆมาอยู่ในมือพี่เลยนะคะ ให้พี่หมุนแม่นๆดวงจิตดวงใจให้พี่หมุนแม่นๆแม่นๆเลยนะคะพี่จะหมุนแล้วนะ งวดที่แล้วทอฝันเขียนเข้านะคะ งวดที่แล้วเข้าสี่หกนะคะ เห็นไหมคะเลขสี่หก งวดที่แล้วสิบหกกันยาเข้าสี่หกนะคะเข้าที่เลขรองนะคะงวดที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะคะเราย้อนกลับไปอีกงวดหนึ่งก็เข้านะคะ อ่า สิบหกกันยาก็เข้านะสี่หกตรงนี้นะแล้วก็งวดหนึ่งกันยาเข้าแปดเจ็ดนะคะแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะหนึ่งกันยาครั้งที่ร้อยเข้าแปดเจ็ดนะคะก่อนหน้านั้นก็เข้านะคะแล้วก็มันจะเข้าตัวรองเนาะหนึ่งกันยาเข้าตัวรอง รองนะคะหกเจ็ดแปดเจ็ดหกเก้านะก็เข้าตรงนี้นะคะแต่ที่วงกลมไม่เข้าแต่งวดที่แล้วหนึ่งร้อยหนึ่งเข้าตรงวงกลมนะคะ อ่าสังเกตดีๆมันจะมีเลขเด่นเลขรองแล้วก็เลขกัน อ่าเล่นเอานะคะไม่ต้องซื้อทุกตัวนะอ่าหนึ่งกันยาเข้าแปดเจ็ดสิบหกกันยาเข้าสี่หกนะคะมาคราวนี้หนึ่งตุลานะคะหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกครั้งที่หนึ่งร้อยสองออกเลขอะไรลูกมาอยู่ในมือพี่นะโดนจิตโดนใจให้ตรงๆแม่นๆนะลูกนะ มาจะหมุนแล้ว กุมาโรกุมาลังเพชรก้าอิทินิจิตังมหาลาพังอมสวาหาดื่มน้ำให้ชื่นใจนะอารมณ์ดีๆนะดอกไม้ดอกกุหลาบดอกมะลิหอมมากเลยนะคะลูกนะ อ่ามานะทุกหุ่นเลยนะรวมพลังให้พี่ทอฝันด้วยนะคะลูกเพจเพชรกล้าอธิษฐานจิตดีๆนะให้น้องหมุนแม่นๆนะ มาเอาตรงๆนะนะลูกนะ วันอาทิตย์ที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อย หกสิบหกนี้ออกเลขอะไรพี่ขอสองตัวตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะคะสองตัวตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะคะมาค่ะจะหมุนแล้วนะคะ อ่า กุมาโรกุมารังเพชรใกล้สิริจิตังมหาราพังโอมสวาหากุมาโรกุมารังเพชรก้าอิทิลิจิตังมหาราพัง โอมสวาหารวยรวยรวยนะคะออกเลขอะไรให้เพชรกล้าโดนจิตโดนใจให้พี่หยุดหมุนในลูกที่หนูเห็นในลูกที่หนูให้ด้วยนะลูกนะ ออกเลขอะไรลูก ได้โปรดนะคะโปรดช่วยเหลือผู้คนให้ทุกคนหมดหนี้หมดสินให้ทุกคนมีเงินมีทองเขาจะได้ร่วมทำบุญกับเทวาลัยเพชรกล้าเยอะๆนะคะ มาค่ะมาเดี๋ยวพี่จะหมุนออกมาแล้วนะลูกที่หนึ่งนะคะ อ่าออกมาแล้วลูกที่หนึ่งนะคะ อ่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ปิดตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะไหล ลูกหนึ่งลูกแรกออกมาแล้วเป็นเลขนี้นะคะ อ่าโอเคนะคะ ยังไม่ต้องแคปเดี๋ยวเราแคปพร้อมกันสองลูกนะคะ อ่าเลขนี้นำมาก่อนนะคะ งวดที่หนึ่งร้อยสองแล้ววันอาทิตย์ที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขนี้มาเลยนะคะลูกแรกต่อมานะคะ ลูกที่สองค่ะตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะไม่ต้องคิดมากเลยให้คนเขางบไม่ค่อยมีลูกนะ เอาตรงๆนะลูกนะมาลูกแรกเป็นเลขแปดนะคะลูกที่สองเป็นอะไรเอ่ย เพชรกล้ามามามา มารวยรวยรวยนะให้ทุกคนถูกหวยรวยรวยรวยนะคะ มาค่ะ นี่ต่อมานะคะ ลูกที่สองหมุนเลยค่ะ รวยรวยรวยเพชรกล้านำโชคกัน ให้มีแต่โชคดีถูกเลขไล่ไล่ใบกับเพชรกล้าเด็กชายนำโชคให้ปังทุกงวดเลย มาค่ะออกมาแล้วค่ะลูกที่สองเงินจิตดนใจให้พี่หยุดหมุนด้วยนะคะมาค่ะ ออกมาเลยค่ะน้องเลือกเลยค่ะ ออกมาเลยค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ นะ เก็บนี่ก่อน ลูกแรกอยู่ข้างล่างนะคะ ลูกแรกก็คืออยู่ข้างล่าง เอาขึ้นไปไว้ข้างบนก่อนนะคะ แปดอะไรเอ่ยลุ้นค่ะ โอเค ตามนี้นะน้องนะ อย่าลืมดูงวดที่แปดสิบสองด้วยนะคะแปดสองแผงเป็นแปดสองผังเป็นแปดห้าห้ากับสองเลขเลขขายกันนะคะแปดสองแปดห้า นะแปดสองแปดห้าได้นะคะ หรือแปดสองตัวเป็นแปดแปดได้นะคะแปดเป็นสาม สองเป็นห้าได้ก็เป็นสามห้าสามสองได้นะคะ อ่ะแล้วก็ดูงวดที่ยี่สิบแปดกับดูงวดที่แปดสิบสองเดี๋ยวทอฝันจะเขียนสรุปให้นะคะ อ่ากดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทั้ง Facebook และทั้ง YouTube นะคะ ก้าพี่มีอุปกรณ์มาเสี่ยงทายใหม่นะเนื่องจากว่าหนูให้ชอบให้ดูเลขงวดเลขเหมือนเลขขายเลขกลับเลขแผงเลขงวดที่นู้นงวดที่นี้เลขปิงปองงวดนู้นงวดนี้จนพี่งงไปหมดแล้วพี่ก็เลยต้องมีกติกามีเกมใหม่มาเสี่ยงทายดูนะ นี่ ถ้าทอฝันหมุนนะคะมันเป็นสีแดงก็ถือว่าน้องให้เลขตรงมันสีแดงจะมีสีมุมถ้าลงตรงสีแดงนี่เลขตรงเลขตรง สีแดงจะมีสีแฉกนะคะถ้าออกสีแดงแสดงว่าแจ็คพอตเป็นเลขตรงไม่ต้องไม่ต้องกลับเลยถ้าเป็นสีฟ้าเป็นเลขคล้ายนะคะเลขแผงเลขคล้าย เพชรกล้าโดนจิตโดนใจให้กงล้อนี้ไปหมุนออกในสิ่งที่หนูตั้งใจจะให้ลูกปิงปองสองแปดแปดสองออกมาเป็นเลขกลับเลขงวดหรือเลขตรงๆหรือเลขเหมือนเลขขายค่ะลูกนะให้ เข็มสีแดงนี้นะคะไปชี้ตรงไปหยุดตรงตำแหน่งสีเลยนะคะให้หนูทำความเข้าใจอีกทีหนึ่งนะลูกนะ อ่าโดนจิตโดนใจให้พี่หมุนด้วยนะคะมาเรามาเล่นเกมกันดีกว่าเพชรกล้ามาปิงปองของหนูอ่ะแปดสองสองแปดหมายถึงอะไรลูก เลขงวดเลขเหมือนเลขขายหรือเลขอะไรลูก มาจะหมุนแล้วนะ ห้าสี่สามสองหนึ่ง ไปดูอะไรคะ อะ เลขตรงเหรอ อยู่ที่สีแดงเนี่ย เลขตรงจริงเหรอ อันนี้ไม่รู้นะคะ อยู่ที่สีแดงตรงเลขตรงเนี่ยสีแดง เลขตรงสองแปดแปดสองเลยเหรอ จริงเหรอสองแปดแปดสอง เชื่อได้ปะเนี่ย ไม่รู้นะคะเป็นการละเล่นครั้งแรกถ้าตรงมาก็คือคนลุกนะคะ ถ้าเป็นเลขตรงจริงๆสองแปดแปดสองก็ไม่ต้องกลับเลย สองแปดแปดสองอาจจะกลับนิดนึงก็ได้เนาะอาจจะ ไม่รู้แหละเดี๋ยวเขียนกระดานให้เยอะๆแต่ว่าน้องบอกมาแล้วว่าออกเลขตรงนะแต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ผลหรือเปล่านะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ได้ผลหรือเปล่านะอันนี้ทอฝันก็ไม่รู้นะคะลองหมุนดูเล่นๆดูเป็นงวดแรกเพราะว่าเราจะได้เสี่ยงทายกันนะว่าน้องหมายถึงสองแปดแปดสองนะเป็นเลขตรง อ่าแหละคราวนี้นะคะมาดูเลขงวดที่แปดสิบสองก่อนต่อให้อ่ากงล้อน้องจะบอกว่าเป็นเลขตรงยังไงแล้วก็กันไว้ดีกว่าแก้ทีหลังนะคะอ่ะนี่ค่ะงวดที่แปดสิบสองน้องให้ปิงปองหกเก้านะคะ ก็แต่ทอฝันไม่ได้เขียนหกเก้าหรอกก็แล้วแต่เดี๋ยวเลขมันจะเยอะนะคะพอน้องบอกเลขตรงก็คือเลขตรงอ่ะแปดสองศูนย์ห้า ศูนย์ห้ากับศูนย์แปดล่างบนค่ะ บนศูนย์ห้าล่างศูนย์แปดกันเลขศูนย์เลยก็ดีนะคะงวดที่แปดสิบสองอ่ะไปดูงวดที่ยี่สิบแปดค่ะเผื่อปิงปองมันเป็นเลขกลับ เลขกลับสองแปดแปดสองเนาะเมื่อกี้แปดสองสองพี่ได้เห็นยัง
เห็นแปดสองแล้ว
ไม่ใช่ค่ะงวดที่แปดสิบสองอ่ะออกศูนย์ห้ากับศูนย์แปด
ครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
โอเค ต่อมางวดที่ยี่สิบแปดนะคะ อ่ะยี่สิบแปดเป็นเก้าเจ็ดเก้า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 เจ็ดเนี่ยนะคะแล้วก็เก้าแปดนะเก้าเจ็ดบนเก้าแปดล่างแล้วก็ปิงปองเป็น เป็นอะไรคะ แปดเจ็ดกับหนึ่งเก้าหนึ่งหกนะคะ อ่าครั้งที่แล้วมันออกครั้งงวดไหนนะที่ออกทั้งแปดเจ็ดทั้งหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกเลยนะทั้ง <coughs> ปิงปองงวดที่ยี่สิบแปดเนาะ นะคะอ่ะ
ใช่
ก็ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับเลขงวดมีแค่นี้นอกนั้นจะไปดูเลขตรงกันเลยดีกว่านะคะเลขตรงแปดสองสองแปดแล้วก็เลขแผง แต่น้องบอกเลขตรงอ่ะดูสิเนี่ยน้องบอกเลขตรงอ่ะมันจะไม่มาตรงได้ยังไงอ่ะ อ๋อเราเสี่ยงทายไปแล้วอ่ะอ่ะคำนี้มาดูตรงนี้กันค่ะมาเรามาเปิดหีบสมบัติน้องเพชรกล้ากัน เหมือนเดิม
อ่า
ลุ้นค่ะลุ้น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 ซูมเข้ามา นี่นะคะน้องเพชรกล้าขอหายเงินหายทองออกมาเลยนะคะเลือกซื้อตัวที่คิดว่าชอบนะคะตัวที่ไม่ได้ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะอย่ามาหาว่าเลขเยอะนะคะ อ่าใครจะเชื่อวงล้อเสี่ยงทายว่าน้องให้เลขตรงก็ซื้อเลขตรงอย่างเดียวก็ได้นะคะอย่าว่ากันนะคะพร้อมได้ยัง ห้าสี่สามสองหนึ่งนี่ค่ะ
โอ้
แปดสองสองแปดชัดเจนค่ะ แล้วเปลี่ยนสองเป็นห้าเป็นแปดห้าเปลี่ยนแปดเป็นสามเป็นสามสองกับสามห้าด้วยนะคะแล้วก็คือเลขเด่นวงกลมเฉพาะเลขเด่นพี่เดเลขรองไม่ได้วงกลม
ครับ
เพราะว่าน้องบอกว่า มันเป็นเลขตรงก็เลยวงกลมเฉพาะแถวบน
ครับ
เลขตรงน้องอาจจะไม่ถึงเลขเด่นก็ได้นะคะแล้วเลขรองก็เลยไม่ได้วงกลมเลขกันก็ไม่ได้วงกลมเลยเพราะน้องบอกในวงล้อเสียงไทยแล้วว่าเป็นเลขตรงก็เลยวงกลมในข้างบนเราลองเชื่อเชื่อน้องดูในงวดแรกเนาะเผื่อจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับเพจเรา
ครับ ครับ
จะได้ฮือฮาก็เลยวงแค่สี่ตัวพี่เด ตัวรองหกเจ็ดหกแปดหนึ่งหกหนึ่งเก้าแปดเจ็ดก็มาจากเลขงวดที่แปดสองกับงวดที่ยี่สิบแปดเนาะแล้วก็ตัวกันก็มาจากงวดที่แปดสิบสองที่ศูนย์ห้าศูนย์แปดบนแปดแปดคืออะไร
ครับ
ให้ทาย
ก็แปดสองตัวไง
ใช่แปดสองตัวนะแปดแปดคือแปดเบิ้ลแปดนั่นเองแต่ก็ไม่ได้วงเพราะน้องบอกว่าเลขตรงก็วนแค่สี่ตัว
อ่า แล้วหวยออกวันอาทิตย์ด้วยนะอาทิตย์ที่หนึ่ง
อ่ะพี่เดชไปพูดอ่ะลองชอบเลขไหนไปพูดกับคมไฟเลยค่ะเพราะกับตรงกับน้องนี่ก็ได้อ่ะ
นะ นี่
อ่า
แล้วหวยออกวันอาทิตย์ที่หนึ่งตุลาคมด้วย
อ๋อตุลามันเป็นเลขแปดพี่เดชเกิดวันที่แปดนี่
อ่า ซึ่งเป็นวันเดือนเกิดของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเกิดวันที่แปดตุลาเพราะฉะนั้นศูนย์แปดข้าพเจ้าก็รักนะศูนย์แปดข้าพเจ้าก็รักนะ
เกิดวันที่แปด
แน่นอนแปดห้าห้าแปดเนี่ยตามทุกงวดอยู่แล้ว แปดหกหกแปดเก้าแปดแปดเก้าตามทุกงวดอยู่แล้ว
รู้มา คุณเด วันเกิดพระคเนศอ่ะ
เออ
ครั้งที่แล้วมันออกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งใช่ไหมครั้งที่แล้วนู้นน่ะวันเกิดพระคเนศวันที่สิบเก้า
อ่า สิ้นสุดวันที่ยี่สิบแปดไง
อ๋อรัวกำลังจะพูดว่าเขาเอาไปลอยน้ำกันน่ะองค์พระคเนศอ่ะคเนศจะโดนทิศที่อินเดีย
อ่า สิ้นสุดวันที่ยี่สิบแปด
ไปลอยน้ำแหะลอยน้ำวันที่ยี่สิบแปด
นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะถ้าจะมาเบิ้ลเนี่ย วันอาทิตย์ที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยก็
อ๋อเป็นวันอาทิตย์ด้วยแปดแปด
นี่แปดแปด แปดแปดอาจจะเป็น แปดแปดสอง สองแปดแปดก็ได้นะสำหรับใครจะไปซื้อรางวัลลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวนะอ่า
อืม
นะครับ นี่ก็คือ เลขทั้งหมดนะครับที่ทอฝันตีความนะครับซึ่งเราสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดถ้าเห็นคลิปของเราไปอยู่ตามเพจอื่นๆแล้วมีแปะลิงก์ให้ไปซื้อหวยออนไลน์ให้เป็นซื้อเว็บหวยพวกเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับนะครับนี่ซื้อลอตเตอรี่ช่วยล่าเสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรมครับ
อ่า อ่ะ มาจับที่หน้าน้องตรงนี้แล้วค่ะมา
มาเลยครับมา
โอ้ยตายหมึกมือดำมากอ่ะอ่ะ จับยังไง อ่ะนี่
อ่า
<laughs> อ่ะเห็นยัง
อ่า
โอเคแคปไปเลยค่ะ
แคปนะครับแคปเลยครับ
ให้เข้ามาสองงวดติดสามงวดติดแล้วนะคะ
ครับผม
อ่า นี่นะคะแคปเลยค่ะให้เวลาแคปอีกห้าวิห้าสี่สามสองหนึ่งไม่ต้องทำนะทำเป็นวงกลมเฉพาะข้างบนเลขรองเลขกันไม่วงเพราะว่าน้องบอกว่าออกเลขตรง
อ่า
เลขตรงถ้าตรงเลยก็คือสองแปดแปดสอง
ครับ
นะคะอ่า นะคะโอเคนะคะขอให้รวย
ครับผม
นะคะใครมีโชคมีลาภก็ร่วมทำบุญกันได้ทีหลังค่อยขอเลขที่บัญชีกันทีหลังได้นะคะโอเคค่ะ
ขอทุกคนรวยๆนะ ครับผม โชคดีคร
โชคัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ